ข้อพระคัมภีร์ประจำวนันหนึ่งเปรโตบทที่หข้อที่หเพราะฉะนั้นพวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรอันแบบเต็มบทนะคะจงดูแลฝูงแกะของพระเจ้า เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงตักเตือนบรรดาผู้อาวุโสในพวกท่านในฐานะที่ข้าพเจ้าก็เป็นทั้งผู้อาวุโสและเป็นพยานถึงความทุกข์ทรมานของพระคริสต์และเป็นหุ้นส่วนที่จะรับศักดิ์ศีที่กําลังจะปรากฏจงเลี้ยงฝูงแกะของพระเจ้าที่อยู่่าำกลางพวกท่านโดยเอาใจใส่ดูแล ไม่ใช่ด้วยความฝืนใจแต่ด้วยความเต็มใจตามพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่ด้วยใจโลกในทรัพย์สิ่งของแต่ด้วยใจกระตือรือรน้นและไม่เป็นเหมือนผู้ใช้อำนาจบัดใหญ่คมขีผู้ที่อยู่ในความดูแลแต่ให้เป็นแบบอย่างแก่ฝุงแกะนั้นและเมื่อพระผู้เลี้ยงผู้ยิ่งใหญ่เสด็จมาปรากฏพวกท่านจะได้รับ มงกุฎแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีวันรุ่งโรยในเวลาทำนองเดียวกันพวกท่านที่อ่อนอาวุโสก็จงยอมเชื่อฟังพวกผู้อาวุโสท่านทุกคนจงสวมความถ่อมตัวในการปฏิบัติต่อกันและกันเพราะพระเจ้าทรงต่อสู้คนที่หยิ่งจองหองแต่ประทานพระคุณแก่คนที่ถ่อมใจเพราะฉะนั้น พวกท่านจงถ่อมตัวลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเพื่อว่าพระองค์จะทรงยกพวกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควรจงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลายทรงควบคุมตนเองจงระมัดระวังให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมานดุดสิงโตคำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้จงต่อต้านมันด้วยใจมั่นคงในความเชื่อโดยรู้ว่าพวกพี่น้องของพวกท่านทั่วโลกก็ประสบปัญหา ก็ประสบความทุกข์ลำบากอย่างเดียวกันและหลังจากพวกท่านทนทุกข์ชั่วเวลาหนึ่งแล้วพระเจ้าแห่งพระคุณทั้งสิน้นผู้ได้ทรงเรียกให้พวกท่านเข้าในศักดิ์ศีนิรันดร์ของพระองค์ในพระเยซูคริสพระองค์เองก็จะทรงฟื้นฟูและทรงคำจุนให้มั่นคงจะทรงเสริมเรี่ยวแรงและจะทรงให้พวกท่าน ตั้งมั่นอยู่ขออนุภาพทรงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมนข้อความลงท้ายข้าพเจ้าได้เขียนอย่างย่อๆมาถึงพวกท่านผ่านทางสิละวันัสซึ่งข้าพเจ้าถือว่าเป็นพี่น้องที่ซื่อสัตย์คนหนึ่งข้าพเจ้าหนุนใจและ เป็นพยานแก่พวกท่านว่านี่เป็นพระคุณแท้ของพระเจ้าทรงตั้งมั่นคงในพระคุณนั้นเธอผู้อยู่ในเมืองบาบิโลนซึ่งทรงเลือกไว้เช่นเดียวกันและมรรโกบุตรของข้าพเจ้าฝากคำทักทายมาอย่างพวกท่านจงทักทายกันด้วยธรรมเนียมจูบอันแสดงความรักต่อกันขอสันติสุขดำรงอยู่กับพวกท่านที่อยู่ในพระคริเอริอ Amen.